สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะที่รูมินาวนะคะภาคใต้ของเยอรมันเนี่ยนะคะอุณหภูมิหนาวมากติดลบ สิบสอง องศานะคะมามาต้อยนะคะเข้ามาในห้องเก็บฟืนเนาะนะคะมามาต้อยจะทำการ ผ่าฟืนนะคะไว้เข้าเตาผิงนะคะมันหนาวมากๆเลยนะคะ ฟืนภาคเหนือนะคะเขาจะเรียกว่าหลัวนะคะ หลัวนะคะสมัยแต่ก่อนเนี่ยที่มามาต้อยเด็กๆอยู่ที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะพ่อจะใช้ขวานนะคะในการ ผ่าฟืนนะคะที่ที่ภาคเหนือเขาจะเรียกว่าโบ๊ะหลัวนะคะสำหรับขวานเขาจะเรียกว่ามุยนะใช้มุยโบ๊ะหลัวนะคะ ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามามาต้อยทำยังไงนะคะในการ ผ่าฟืนที่นี่นะคะง่ายๆนะคะตามมาดูกันเลยค่ะนะคะหนาวๆแบบนี้ต้องโบ๊ะหลัวนะคะ เราเตรียมท่อนใหญ่ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอันนี้คือฟืนที่มามาต้อยกับป้าโทมัสช่วยกันขนและตัดมันก่อนนะคะเราจะมาผ่าฟืนสำหรับเข้าเตาผิงนะคะหรือภาคเหนือภาคเหนือนะคะเรียกว่าโบ๊ะหลัวนั่นเองนะคะ ง่ายๆนะคะไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะนะคะ ในการผ่าเออนะคะ นะคะ เครื่องทุ่นแรงอย่างดีเลยนะคะ โบ๊ะหลัวนะคะ ช่วงนี้นะคะโอป้าไม่สบายโอม้าเป็นคนทำนะคะเนี่ยโอม้านะคะแปดสิบเอ็ดนะคะเป็นคนทำเองเลยนะคะ เตรียมฟืนเนาะสำหรับเข้าเตาผิงนะคะถ้าเป็นบ้านเราเดี๋ยวหูนะคะใช้ขวานนี่กว่าจะเสร็จนะคะ ใช้ขวานใช้มุยนะภาคเหนือจะเรียกว่ามุยนะคะมุยก็คือขวานนะคะ ใช้ในการผ่าฟืนนะคะ โบ๊ะล้วนเองนะคะ มาต้อยก็จะทำ ไว้ให้โอป้าโอม้านะคะไว้เข้าเตาผิงเนาะหนาว นี่นะคะไม่ได้ใช้อะไรมากแล้วก็แค่ผ่าให้มันแตกแล้วเราก็แยกเอานะ เสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ ท่อนใหญ่ท่อนเล็กเนี่ยได้หมดนะคะสบายๆได้หมด สวยๆค่ะ นะคะประมาณนี้เนาะ เราไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวมันกระเด็นเพราะเราแค่ผ่าให้มันแตกนะคะแตกแล้วเราก็ ง้างเอานะคะเราก็ง้างเอานะคะ อันนี้นะคะที่เตรียมไว้วันก่อนเนาะนะคะ อยากเอาไป ผ่าฟืนที่บ้านเราเนาะนะคะ เตรียมฟืนนะคะ เตรียมฟืนโบ๊ะหลัว ผ่าฟืนนะ Mama ต๊อยก็ออกเสียงไม่ค่อยจะชัดนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก เสียงอาจจะดังไปนิดนึงดูนะคะ ติดลบสิบสององศามาต้อยพูดนี่ควรออกจากปากเลยนะคะ นี่ขนาดอยู่ในห้องนะ ในห้องเก็บของเก็บฟืนนั่นเองนะคะ มันก็จะ อันนี้มันท่อนท่อนมันสั้นไปนิดนึง ท่อนมันสั้นนะคะ เออนะคะไม่ยากนะคะ เวลาใส่ เตาผิงเราไม่ต้องเอาแบบชิ้นเล็กเกินไปนะ ถ้าชิ้นเล็กเกินไปมันจะไหม้ไวไงนะคะ ต้องท่อนใหญ่ๆให้มันอุ่นๆนานๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากแต่จะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะทำได้หมดนะคะ นี่นะคะ ใส่ประมาณท่อนแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำชิ้นเล็กไปเนี่ยนะคะ มันจะไหม้ไวนะคะ ไฟจะไหม้ไวแล้วก็จะมอดไวนะคะ อันนี้ ห้องนี้เป็นห้องเก็บฟืนเก็บของนะคะ ของจะเต็มไปหมดเลยนะคะ จะรกไปหมด มีทั้งถ่านนะคะ มีทั้งฟืนกองฟืนนะคะ นะคะ ไม่ได้ยากไม่ได้ว่าอุ้ย งานผู้ชายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะคะทำได้ทุกคนนะคะ งานง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ นะคะ อันนี้แบบ เร็วไปหน่อยพวกลงเลยนะคะ ที่บ้านเราไม่ได้หนาวขนาดใช้เตาผิงเนาะถ้าใช้เตาผิงก็ ไม่มีไม้จะมาทำฟืนอีกอันนี้เป็นไม้สนนะไม้สนของเราปลูกเองนะคะ ที่บ้านเราก็ใช้แต่เตาแก๊สไปหมดแล้ว แล้วก็เตาถ่านเนาะนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ฟืนนะ ฟืนเนี่ยใช้สำหรับเข้าเตาผิงนะคะ ที่ที่นี่นะที่รูมินาวถือว่าบ้านใครมีฟืนนี่ถือว่ารวยแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปซื้อของใครนะคะ เพราะมันหนาวตลอดทั้งปีนะคะ เรามีสวนสนของเราเองนะคะ เราก็ปลูกสวนสนแล้วก็ตัดเองนะคะ มีทุกอย่างเอง ใครนะคะ ที่อยู่รูมะนาวเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสวนสนเป็นของตัวเองนะคะ เพราะปลูกเพื่อทำฟืนนะคะ มันหนาวตลอดทั้งปีนะคะ ต้องใช้ฟืนตลอดทั้งปีนั่นเอง ว้าว <laughs> เดี๋ยวมาตอนจะทำอ่าคลิปสั้นๆเนาะนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเองเนาะนะคะ ไม่ไม่ยาวนะ แต่ว่าหมาต้อยจะตัดต่อจนเสร็จนั่นแหละนะคะ เออจะผ่านะคะฟืนจนเสร็จนั่นเอง ไปฝั่งนี้ ถ้าเราใช้ขวานนะคะในการผ่าฟืนเนี่ยเราอาจใช้เวลาเนาะนะคะกว่าจะได้กองเท่าที่หมอต้อยทำตอนนี้นะคะ อาจจะใช้เวลา สามสิบ นาทีหนึ่งชั่วโมงนะคะแต่ที่นี่นะคะแป๊บเดียวเราก็ได้กองฟืนเป็นกองใหญ่เริ่มห่ำ เริ่มล่ำเลยนะคะ อืมนะคะ อีกนิดนึง เอาอีกด้าน วันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟแล้วเนาะพอแล้วเนาะนะคะ พอละนะคะหมามาต้อยแค่ทำให้ดูนะคะ ว่าหมามาต้อยนะคะทำเป็นนะคะ แล้วก็ทำจริง ๆ ด้วยในการ ผ่านะคะผ่าฟืนนั่นเองนะคะ <laughs> พูดผิดพูดมาเอ้ยพูดผิดพูดถูกตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหมามาต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ